สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับตั้นมิตซูสายย่อค่ะนะคะ วันนี้เรามากันแบบย่อๆก่อนอีกเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าบอกเอ๊ะทำไมวันนี้มาแปลกนะคะรถเราไม่มีอะไรเลยนะคะรถล้น standard ต้องบอกว่ารถ standard ก็จริงค่ะ แต่โปรโมชั่นพิเศษนะคะโปรโมชั่นพิเศษยังไง คันนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถศูนย์บาทศูนย์บาทจริงๆค่ะศูนย์บาทแบบไม่ต้องค้ำนะคะ ดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวลูกค้าเองดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ใช้เงินออกรถศูนย์บาท ง่ายนิดเดียวค่ะ เอาเรื่องต้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ ว่ารถที่ลูกค้าใช้เงินออกแค่ศูนย์บาทเนี่ยมีอะไรไปให้บ้างนะคะ มาแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกเอาเรียกนี้ค่ะ เรียกกันแบบบ้านๆเลยเนาะแคปเตี้ยค่ะ แคปเตี้ยนะคะ ตัวนี้มาในเรื่องของตัวสีดำราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น สี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้ หกแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ กระจังหน้าเนาะอันนี้ค่ะไม่ขออธิบายว่ารถหน้าตาเป็นแบบไหนบ้าง ดูกันเลยค่ะว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ มาพร้อมกับแม็กเนาะเดี๋ยวด้านนี้เลยค่ะแม็กนะคะ ตัวนี้แม็กมากับรถนะ ยาง Bridgestone นะคะ หน้ายางสองสองห้านะคะ นะคะหน้ายางสองสองห้าค่ะแม็กสิบหกแบบนี้เลยค่ะ ตัวที่เห็นทั้งหมดเป็น standard ที่มากับรถนะคะ สิ่งที่ลูกค้าได้ไปฟรีๆนะคะ ใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาท คือสิ่งที่เห็นทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เนาะนะคะหูช้างเป็นสีโครเมียมค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ เราทำศูนย์บาทให้เป็นตัวท็อปนะคะนะคะ ใส่เบ้ามือจับนะคะ กับตัวกันสาดเข้าไปนะคะ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกดำนะคะ รถเราเป็นเขาเรียกว่า Open Cab ค่ะนะคะ เปิดสองฝั่งขึ้นลงได้เลยนะคะ เดี๋ยวดูภายในกันหน่อยนะคะ นะคะ ภายในนะคะ เครื่องเสียงสองดินเนาะมีตัว multifunction ควบคุมควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ เกียร์เราเป็นเกียร์ห้า speed นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะคะ ตัวนี้ เนาะแบบนี้เลยค่ะนะคะ เปิดขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ เพราะตัวนี้เราเป็นตัว Open Cab แล้วนะคะ สามารถเปิดได้ทั้งประตูทั้งสองฝั่งนะคะ ขึ้นลงสบาย เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ เชิญเลยเชิญเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เนาะแม็กซี่ล้อค่ะนะคะ ตัวนี้ช่วงล่างเราระบบเบรก เอ บี เอส มีให้นะคะ ตัวนี้ Airbag สองใบค่ะ ครบนะคะ เนาะมาพร้อมกับกันชนนะคะ กันชนมีมาให้กับรถนะคะ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะคะ ของที่มากับรถอย่างนี้เลยค่ะ เข้ากันเลยนะคะ เข้ากับรถเลยนะคะ ตรงมือเอ่อมือเปิดนะคะ เบ้ามือเปิดด้านหลังจะเป็นสีโครเมียมเนาะคะ liner ของมิตซูเราติดตั้งให้ด้วยนะคะ เน้นเลยนะคะ ติดตั้งให้ครบทุกอย่างนะคะ ในราคาลูกค้าใช้เงินออกรถศูนย์บาทค่ะ ตัวนี้ เนาะอ่าเดี๋ยวมาดูด้านข้างค่ะนะคะ ดูกันแบบเร็วๆค่ะ ให้เห็นว่า standard รถเราเนี่ย แบบไหนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูได้เลยค่ะ เชิญเลย กดตรงนี้ ตรงนี้ปะ อย่างที่เห็นค่ะเนาะ รถไม่ได้แต่งนะคะ standard เดิมๆนะคะแต่ว่าพื้นฐานของมาตรฐานรถมีมาให้ครบนะคะกรอบป้ายพยางฟิล์มนะคะ liner ใส่ให้ครบนะคะลูกค้าสามารถนำรถออกไปใช้ต้องบอกว่าฟรีอะค่ะฟรีเนาะหน้าที่ลูกค้าคือผ่อนอย่างเดียวนะคะหน้าที่เราเดี๋ยวเราจัดการในเรื่องของเงินดาวน์ให้เองนะคะดาวที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะคะเราดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำนะคะลูกค้าใช้เงินออกรถ สามพัน บาทค่ามัดจำป้ายแดงซึ่งจะได้คืนนะคะหลังจากที่ป้ายดำมาเนาะตรงนี้นะคะตรงนี้มีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวไปเจอกันหรือว่าสอบถามกดเขาเรียกว่าอะไรนะลูกค้าเข้ามาทักหาตั้นได้นะคะในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะคะตรงนี้เนาะเดี๋ยววันนี้เงียบแค่นี้ก่อนละกันนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามีตัวไหนมานำเสนอมีโปรโมชั่นอะไรดีๆเด่นๆเดี๋ยวมานำเสนออีกทีนะคะแล้วก็รบกวนนิดนึงนะคะถ้าถูก เข้ามาแล้วชมถูกใจช่วยรบกวนถูกกดถูกใจเนาะติดตามนะคะนะคะกดแชร์นะคะแล้วก็ subscribe ด้วยละกันนะคะตรงนี้เนาะวันนี้ลาไปก่อนค่ะกับตั้นมิตซูสายย่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย